อันนี้
อ่าอย่าอย่าอย่า
เอาแต่มันให้ทำ quest เพื่อ
มาอย่าเชื่อผมนะ
ไม่เราต้องช่วยกันทำ quest ไม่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 เราต้องช่วยกันทำ quest ให้มันให้เวลามันหมดเราจะได้ชนะ
มา อย่าตามมา อย่าอย่าอย่าพี่บอลไม่ไม่ไม่พี่บอลจะปาดผมแล้วพี่หยุดหยุดเดี๋ยวนี้หยุดเราคนเดียววายวายวาย
พูดจริงๆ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 ไม่ไม่ได้ปาด
Hi Hi
ใจเย็นก่อนครับคุณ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 ครับคุยกันได้ครับคุยกันได้คุยกันได้
ครับผม
คุยกันได้โอ้โห
ครับผมครับ
ตกเกลื่อนมากเลยครับ
ครับ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TONGKUNG นะครับผมและวันนี้เราอยู่กับเกม Goose Goose Duck กันอีกเช่นเคยและวันนี้ครับเราจะมาเล่นโหมดไล่ล่าห่านซึ่งผมอะจำได้ว่าผมเคยเล่นไปนานมากแล้วแล้วก็ยังไม่ค่อยได้เป็นเป็ดสักเท่าไหร่วันนี้ขอร้องต้องเป็นเป็ดแล้วล่ะเออนะฮะวันนี้เราอยู่กับถั่วแปบ Family ทั้งห้าคนเลยนะครับอ่ะคนแรกเต้ DODOCO Fam sound check หน่อยฮะ
สวัสดีครับ
อ่าจำไว้นะครับมีปีกอย่างนี้นะฮะ คอยเชือดนะฮะคนต่อไปครับ อะไรของพวกคุณเนี่ย คาสึคุงหรือว่าเกียกุมินั่นเองครับ
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีฮะคน
สวัสดีคร
คนต่อัไปครับยูชิครับ
บ
สวัสดีครับ
อ่าคนต่อไปครับอ่าดับเบิลบอลทั้งออกมาทั้งคู่เลยมาคนแรกก่อนอ่ะพี่บอลจากช่อง SAKSITMC ครับ
สวัสดีครับผม
อ่าแล้วก็คนสุดท้ายครับน้องบอลจากช่อง BzBallza ครับ
สวัสดีครับ
เอาโอเคป่ะหมดนี้พร้อมละลุยเลยละกันขอได้เป็นเป็ด งุยแย่แล้วเป็นห่าน ต้องหนีอ่ะไม่รู้ใครเป็นด้วยอ่ะ โอ้ยแบบหมดนี้ต้องแอบครับผม จำได้เลยมันต้องแอบอ่ะ
ให้ท่าเขาบ้างอ่ะ
อุ้ยเป็นหรือเปล่าอ่ะ
ไม่ได้เป็นสับสับสับขนมปังอยู่
พี่บอลเราต้องไปแอบ
อันนี้
อ่าอย่าอย่าอย่า
เอาแต่มันให้ทำ quest เพื่อ
มาอย่าเชื่อผมนะ
ไม่เราต้องช่วยกันทำ quest ไม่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 เราต้องช่วยกันทำ quest ให้มันให้เวลามันหมดเราจะได้ชนะ
มา อย่าตามมา อย่าอย่าอย่าพี่บอลไม่ไม่ไม่พี่บอลจะปาดผมแล้วพี่หยุดหยุดเดี๋ยวนี้หยุด
พูดจริงๆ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  ไม่ไม่ได้ปาด
กลัว
ไม่นะ
กลัวพี่บอล
อย่าไปคนเดียว
อุ้ยพี่บอลน้อง อ้าวพี่บอลอย่ามาเล่นผมไปเนี่ย
ไม่จริง
เป็นหรือเปล่าไม่รู้กลัวไปก่อนนะอุ้ยเขายังไม่ฆ่ากันอีกเหรอ เราต้องแอบนะครับโหมดนี้เราต้องแอบ ไว้ใจใครไม่ได้เลยอ่ะเอาเขาไม่ฆ่าเหรอใครอ่ะเป็ดไม่ยอมฆ่า เวลาจะหมดแล้วนะเป็ดต้องฆ่าเขาไม่ฆ่า แต่ว่าให้เดาว่าคนที่ได้เป็นเป็ดเป็นคนที่ยังเล่นไม่เป็น แน่นอน ก็คือเกียร์กับ ยูชินะฮะ อุ้ยตกใจ ใจ น้องบอล น้องบอลไปด้วย วิอะไรอะไรอะ เวลาจะหมดแล้ว ว้าวมีคนมามีคนมา
พี่โต้งพี่โต้งพี่โต้ง
อย่า อย่า
ระวังเลย
พี่บอลเป็นเหรอ
เลย
ลองพี่โต้งลองพี่โต้ง
ไม่ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็น
เอ้ย
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวฉันงงว่าทำไมเป็ดไม่ฆ่าเพราะว่าหมดนี้เป็ดต้องฆ่าถึงจะชนะนะมันไม่ต้องกลัวเฮ้ย
คิลเลอร์ไม่
เออแล้วใครเป็นเป็ดล่ะได้
น้อง
ฆ่าเลยต้องไล่ฆ่าเลยนะเป็ดอ่ะ
พี่บอลเนี่ยอ๋อ
ว้า
เกียร์เป็นไอ้เกียร์เกียร์เกียร์เป็นไอ้เกียร์เป็นว้า
ว้า
แย่ว่ะแย่นะ แย่นะ
เอาเขาก็ชวนเราไปดูเฮ้ยเราว่าเราชนะสิวิ
โอ้ยแปดเจ็ด
หนีไปหนีไป
หก ห้า
หนีไป
สี่สาม
เฮ้ย
สอง
รอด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 
หนึ่งหมดเวลา
เมื่อกี้เราเห็นครับสื่อเดินเข้าเดินเข้ากีบเมฆอะ
อ๋อ
โอ้ใครไปชี้โพงให้
โอ้โ
เกียบ
กระรอกเนี่ย
หโอ้โห
ฆ่าไม่ได้เอาจริงๆไม่ใช่ว่า
จะไม่นะ เอา
ไม่ใช่อยากปล่อยเวลานะพี่ แต่ผมฆ่าไม่เป็นไม่รู้มันกดอะไร
อืม อุ้ยไม่ได้เป็นอีกแล้วอ่ะ ไม่ฉันจะได้เป็นไหม ฉันจะได้เป็นไหม อุ้ย DODOCO Fam เมื่อกี้เห็นชื่อ DODOCO Fam เต้เหรอไม่ เต้เต้เต้เป็นแน่เลยอ่ะ เมื่อกี้เห็นชื่อเต้คนสุดท้ายนะ อุ้ย โอ้โอเคเกียร์เรา safe เกียร์ไปแอบ
ครับผม
ไปแอบไปแอบ
ผมตอบ
ไปแอบ
ผมตอบคอมเมนต์อยู่เลย
อย่าเพิ่ง
แอบไหนอะพี่
ไปแอบไปแอบ ทางนี้อย่าไปทางนั้นเกียร์กลับมาทาง
ตอบคอมเมนต์อยู่ ไปไหนอะ
ทางนี้ ยูชิตายแล้วเมื่อกี้เห็นไหมมันขึ้นแจ้งเตือนอยู่
ไปเป็นนะ
ทางนี้เราเฮ้ยแต่ทางนี้มันปิดตายอยู่นะเอาจริง ถ้าตายก็คือตายเลยนะเนี่ย แต่ว่า
ไปไหนดีอะอุ้ยอุ้ยอุ้ยคนเยอะพี่ต้องหนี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 
เต้เต้เป็นเต้เป็นเต้เป็นวายเต้มาเต้มาไปแล้วแมวอ้าวมา
จริงเหรอพี่วิ่ง
มา
จุกจุกจุกอะไร
มาเล่นกัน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 
จุก จุกจุกจุก ไม่ไม่ไม่โอ้โหเดินโคตรไว มา ว้า เดินวนอย่างนี้แหละ อะไรอะไร มา
มาเล่นกันมาเล่นกันมาเล่นกัน
ไม่ เอ้ย เตะเตะโอ้โห อุ้ยว่าเออ
อ่าเรียบร้อย พี่โต้งครับสวัสดีครับ
ไม่ฉันว่าแล้วเต้เป็นจริงด้วยอ่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวผีสิงพี่
ตอนท้ายไม่เห็นชื่อเต้เหลือคนเดียวอ่ะ
เฮ้ย
อ๋อเรา
เนียนเนียน
จริงๆเราทำ quest เพื่อให้เวลามันเร็วขึ้นนะลืมไปหรือเปล่า
ใช่ใช่พี่ทำ quest เพื่อให้เวลาเร็วขึ้นแต่ผมยังไม่ทันจะทำเลยพี่
โอ้ยยังไม่ได้เป็นอีกเหรอเกินไปนะ เอ่อยังไงฮะ อุ้ยแย่นะไม่ได้เป็นน่ะฉันไม่กล้าเลยอ่ะวายวายพี่เออเอาโอเคพี่บอล
อุ้ย
save โอเคพี่บอลพวกพวกเราไม่ได้เป็นอยู่
อุ้ยอุ้ย โอ้
อุ้ย น้องบอลเป็นน้องบอลเป็นพี่บอลน้องบอลเป็นเอา เวละมาถึงตายกันหมดเลย อุ้ยพี่บอลตายแล้วว่ะเหลือฉันคนเดียวเหรอไม่ใช่สิเราไม่ได้อุ้ย จูก่อนละกันห้ามอยู่กับที่นะโต้งจะโดนฆ่าไหมนะ เราต้องแอบอย่างนี้อุ้ยไม่ได้อ่ะมันไม่เนียนนะ ตรงนี้คือตายได้นะเนี่ย ตรงนี้คือตายได้นะ อุ้ยตื่นเต้นอ่ะ <laughs> น้องบอลเป็นแน่นอนดูจากทรงแล้ว ช่วยกันทำ quest หน่อย
Two thousand years later.
โอ้ยเกียร์ตายแล้วเหลือเราคนเดียว วายวายวาย
ไฮ ไฮ
ใจเย็นก่อนครับคุณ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 ครับคุยกันได้ครับคุยกันได้คุยกันได้
ครับผม
คุยกันได้โอ้โห
ครับผมครับ
ตกเตือนมากเลยครับว้า
ครับ ครับผม
โอ้ยอุตส่าห์
อ่า
เออ
คือสะอาดเอี่ยม
คนนี้ตึงอ่ะ
เออ
คนนี้ตึงอ่ะ
โอ้โหจริง
ไปให้เล่นคนเดียวดีกว่า
โอ้ยอยากเป็น
อย่าให้ติดว่าตกปลาเป็นนะ
อยากเป็นบ้างอ่ะ
ตกปลาทำยังไงอ่ะ
สี สีชมพูมาเล่นคนเดียวดีกว่าฮะตอนนี้
<laughs>
ผม
เมื่อ
อยาก
แค่ดูคนอื่นมาเยอะ
ไหร่สีแดงจะได้เป็นบ้างอ่ะ
อยากเป็นบ้างอะเป็นน่ะ
จริง อยาก
อุ้ยอุ้ย อย่าเต้เต้ภาพจำชัดเจนไหม แรงนะ ทีนี้แหละจะไล่ฆ่าให้ทุกคนเลย หมั่นไส้มันนานละ หกแปดหรอ
โอ้ตายสามได้เลยนะ
จะไปไหนจะไปไหน
อย่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ยขำอ่ะ ขำนะ โอ้ย พี่บอลอ่ะพี่บอลพี่บอลเหลือพี่บอลเอ้ยมันเหลือสองคนเนี่ย อ้าพี่บอล พี่บอล เรียบร้อยเหลือคนเดียว อุ้ยอุ้ยเวลาเร่งน่ะเอาละ เหลือน้องบอลแน่เลยอ่ะน้องบอลเขาไม่ต้องอยู่กับที่แน่เดาที่เธอฆ่าฉันฉันจำได้ดีมาก ทุกคนครับเราต้องโซนละ โอเคตัวนี้ไม่มี เวลาเร่งอ่ะ อยู่ไหนวะ หาตัวไม่เจอ โอ้ยเวลาเหลือหนึ่งนาทีแล้ว โอ้ยเวลา เวลากระชั้นชิดเหลือเกิน น้องบอลไปไหนอ่ะ น้องบอล หายากวะ เอ้ย หาไม่เจอจริงจัง ผมว่านะ ไปนี่เลยละกัน ทางไหนอ่ะ หาไม่เจอ เฮ้ยเกินอ่ะ คนนี้เขาเกินว่ะ แอบเกินไป อุ้ย ตึงไปนะคนเนี้ย ตึงไป ตึงไป อยู่ไหนวะ หาตัวไม่เจอ อุ้ย เกินอ่ะคนเนี้ย โอ้โห ไม่ทันว่ะ แพ้ว่ะ ไม่เป็นไร อย่างน้อยได้ค่าหมดละ สะใจอยู่
โอ้ย โอ
โอ้ย
เย้
เกินอ่ะ
เย
เกินนะ
้
เย้
บอสซ่าเกินนะคุณ
เอาไม่ทันอ่ะพี่โต้งเนี่ย้
เย
อยู่ไหนอ่ะบอล
พี่โต้งพี่เบรผมจริงเหรอผมเดินตามหลังพี่อยู่นะ
โอเคครับ โอ้โห บอกเลยว่าบันเทิงมากนะฮะ ถ้าผมได้เป็นละท้ายสุดผมได้ฆ่าแล้ว แต่ฆ่าไม่ครบไม่เป็นไรหรอก อย่างน้อยก็ได้ฆ่านะ <laughs> ชอบจังหวะน่ากลัวมากผมอะ
เฮ้ย
โอเคครับ ไปแล้วนะครับ
แย่นะ
บ๊ายบาย